ถึงแม้บรรดาผู้เชี่ยวชาญจะวิเคราะห์สถานการณ์ในเมียนมาว่ามันคงเป็นไปได้ยากที่สหประชาชาติหรืออาเซียนจะใช้ปฏิบัติการทางทหารเข้าไปยุติสถานการณ์นะครับแต่ถ้ามันถึงจุดนั้นจริงๆครับกองทัพไทยอาจจะเป็นชาติแรกที่ต้องเข้าไปนะครับ
การทำหน้าที่รักษาสันติภาพของกองทัพไทยร่วมกับสหประชาชาติ เคยเกิดขึ้นในอดีตหลายครั้งจนถึงปัจจุบันค่ะ ด้วยจุดยืนที่ว่าไม่เป็นคู่ขัดแย้งกับใคร ติดตามจากคุณ Duang tip เยี่ยมพบค่ะ
เกือบ2 เดือนแล้วจากเหตุรัฐประหารสู่วิกฤตทางการเมือง และกำลังเผชิญหน้าระหว่างทหารตำรวจกับกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงต่อต้านการรัฐประหารในเมียนมา แต่ท่าทีของไทยยังคงย้ำในจุดยืนเดิม ที่จะไม่เข้าไปแทรกแซงกิจการในประเทศเพื่อนบ้าน เช่นเดียวกับจุดยืนของอาเซียน แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ารัฐบาลและกองทัพยังคงเกาะติดสถานการณ์ หรือการอพยพเข้ามาในดินแดนไทย ทั้งที่เป็นเหตุจากการเมืองภายในหรือสถานการณ์โควิด -19 และด้วยเหตุนี้ผู้บัญชาการทหารบกจึงลงพื้นที่ตรวจชายแดนด้านตะวันตกที่ติดต่อกับเมียนมา ท่ามกลางการจับตาถึงการเตรียมพื้นที่รองรับ หากถึงขั้นต้องเปิดศูนย์พักพิงหรือไม่ จากสถานการณ์ที่เปราะบางในเมียนมาจึงเกิดข้อสังเกตว่าจะถึงขั้นต้องใช้กลไกของสหประชาชาติ ผ่านปฏิบัติการรักษาสันติภาพ และทหารไทยที่มีประสบการณ์ในภารกิจรักษาสันติภาพมาแล้วในหลายประเทศ อาจจะมีบทบาทสำคัญอีกครั้งหรือไม่ นายทหารที่เชี่ยวชาญด้านรักษาสันติภาพ ชี้ถึงหลักการทางทฤษฎีในภารกิจรักษาสันติภาพ โดยต้องผ่าน2กลไกหลัก คือกลไกของสหประชาชาติ และกลไกระดับภูมิภาค ซึ่งการส่งทหารต้องผ่านความเห็นชอบของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ส่วนการส่งทหารไทยไปรักษาสันติภาพ ต้องยึดโยงกับพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม และผ่านความเห็นชอบของครม.ย้อนเหตุการณ์ส่งทหารไทย ถ้าไม่นับกรณีส่งทหารไปร่วมในสมรภูมิคาบสมุทรเกาหลี ถือว่าการส่งทหารไปรักษาสันติภาพที่ติมอร์ตะวันออก ในช่วงปี 2543 มีการจัดกำลังมากที่สุดราว 7-8,000 คน และทำให้บทบาทของทหารไทยได้รับการชื่นชมจากสหประชาชาติ นำไปสู่การส่งทหารไทยไปปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพในอีกหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอิรัก เซียร่าลีโอน อัฟกานิสถาน รวมไปถึงการมีส่วนร่วมแก้ปัญหาโจรสลัดโซมาเลีย ไม่เว้นแม้แต่เหตุการณ์ขัดแย้งระหว่างอินเดียและปากีสถาน ที่กองทัพไทยส่งผู้สังเกตการไปร่วมกับสหประชาชาติ และจนถึงขณะนี้ก็ยังมีทหารช่างของไทยปฏิบัติภารกิจอยู่ในเซาท์ซูดาน ภารกิจทหารไทยในการรักษาสันติภาพ นอกจากเป็นไปตามพันธกรณี ยังเป็นการพัฒนาบทบาทของทหารไทย ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลก ด้วยคุณสมบัติพิเศษที่ไม่ได้เป็นประเทศคู่ขัดแย้งกับใคร สามารถสนับสนุนงานทางด้านพัฒนาและปฏิบัติการทางยุทธวิธี Duang tip เยี่ยมพบไทย PBS รายงาน